อ่ะฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BearioTH Channel ครับผม คลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกมที่เพิ่งเปิดเป็น Closed Beta อย่างเร่งด่วนเลยนะครับสำหรับ Ragnarok Begins นั่นเอง มา เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาดู Preview สำหรับ Closed Beta นะครับ สายอาชีพตอนนี้นะครับ เปิดให้เล่นทั้งหมด 4 อาชีพนะครับ จะประกอบไปด้วยอาชีพ Swordsman นะครับ Archer Mage นะครับ แล้วก็ Acolyte นะครับ เดี๋ยวเราไปดู Preview Skill กันนะครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละอาชีพเลยนะครับ ตอนนี้ผมทำ quest มาถึงระดับหนึ่งแล้ว ตอนนี้นะ นี่ให้มาคุยกับ NPC ได้แล้วว่าเปลี่ยนอาชีพนะครับ แต่เรายังไม่เปลี่ยนก่อน ผมพาท่านผู้ชมมาดูอาชีพนะครับ หลังจากเราเดิน quest มาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึง NPC ตัวนี้นะครับ มันจะมีให้เรานะครับเลือกสายอาชีพนะครับ ตรงนี้จะมีทั้งหมด 4 อาชีพ Acolyte Mage Archer แล้วก็ Swordsman นะครับ เดี๋ยวเราไปดู Acolyte กันก่อนเลยนะครับว่า skill เขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ตัวนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันของ Healing นะครับ Blessing และค่า Attraction หรือ Holy Light นั่นเองนะครับ พวก costume เขาก็น่ารักนะครับเนี่ยแต่เรายังไม่เปลี่ยนก่อน เรายังไม่เปลี่ยนก่อน นี่ preview skill นะครับ ของ skill เขาจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ ต่อไป Mage skill อลังการ ท่าแรกก็จะเป็น Flame Impact นะครับ ซึ่งขอบอกเลยว่าเกม Ragnarok Begins นี้จะไม่ค่อยเหมือนนะครับ จะมีการเปลี่ยนไส้ในนะฮะของ skill หลายๆ skill ไปนะครับ นี่ ถือว่าอลังการเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ยูนิฟอร์มก็ยังคงเดิมนะครับ อันยูนิฟอร์มเขาก็ยังคงเดิมนะครับ นี่ skip เข้าไป Preview Skill นี่ครับ skill เขาจะมีเริ่มต้นให้ 3 skill ตรงนี้นะครับ มี Flame Impact Firewall Wind Gust นะครับ นี่ อ่ะ ต่อไปเป็น Archer Arrow Shower มาแล้วครับ Arrow Shower เปิดประเดิมเลย Double Staff นะครับ โอ้ มี skill Shock Arrow มาให้ stun ตั้งแต่ต้นเลยครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดู Preview Skill กัน นี่นะครับ 3 skill แรกหลังจากเราเปลี่ยน Archer นะครับ ก็จะได้มี skill Double Staff นะครับ Arrow Shower แล้วก็ Shock Arrow นะครับ ใครที่ชอบอาชีพไหนก็ลองไปเลือกกันดูนะครับ ต่อไปอาชีพสุดท้าย Swordman นั่นเอง เปิดประเดิมด้วยสกิลแรกคือ Power Strike ครับ ต่อมาด้วย Sweep นะครับ Endure ซึ่งเท่าที่ลองดูมาแล้วนะครับ สกิลส่วนใหญ่นะครับเขาจะเป็น AOE นะครับ เน้นไปทาง AOE นะครับ นี่สกิลของการเปลี่ยนเป็น Swordsman ก็จะเริ่มต้นมาด้วย 3 สกิลนะครับ Power Strike Sweep แล้วก็ Endure นะครับ นี่ สำหรับสายอาชีพนะครับ ตอนนี้ที่เปิดให้ Closed Beta ลองทดลองเล่นก็จะมีทั้งหมด 4 สายอาชีพตรงนี้นะครับ ใครที่อยากลองมาเล่นดูก็สามารถเข้าไปตามลิงก์ที่อยู่ใต้โพสต์ของช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง BearioTH สักนิดนึงนะครับ จะขอบพระคุณขอบใจขอบพระทัยหลายๆนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิป preview Ragnarok Begins Closed Beta ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับ